สวัสดีค่ะ Naewnae สะสมธนบัตรและเหรียญที่ระลึกค่ะ วันนี้จะพามาชมธนบัตรราคา 500 บาทแบบที่ 15 ค่ะ ขนาดของธนบัตร 7.20 คูณ 15.60 เซนติเมตร วันที่ประกาศออกใช้ลงวันที่ 24 กรกฎาคม 2544 วันออกใช้วันที่ 1 สิงหาคม 2544 ค่ะ ธนบัตรแบบที่ 15 นี้ยังคงมีจุดมุ่งหมายเพื่อเผยแพร่พระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีที่ทรงพัฒนาประเทศในด้านต่างๆ และเป็นแบบที่ริเริ่มปรับขนาดความกว้างของธนบัตรให้เท่ากันทุกชนิดราคา เพื่อความสะดวกในการพกพาค่ะ ภาพประธานด้านหน้าพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงเครื่องแบบจอมทัพค่ะ เรามาชมภาพด้านหลังกันนะคะ ภาพประธานด้านหลัง พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ ลานพระพลามหาเจษฎาบดินทร์ ภาพโลหะปราสาทวัดราชนัดดาราม วรวิหาร และภาพเรือสำเภาค่ะ ธนบัตรชนิดนี้ ขออภัยค่ะ ธนบัตรชนิดนี้ปัจจุบันยังพบว่ามีการใช้จ่ายหมุนเวียนตามท้องตลาดอยู่นะคะ ยังหาเก็บกันได้ไม่ยากค่ะสำหรับธนบัตรชนิดราคา 500 บาทนี้นะคะ หาเก็บไว้สักหนึ่งใบ สวยๆ แบบใหม่ๆ สักใบนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทย และขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ